ามสิบบาทครับ
มื้อนี้ตลาดลานดอกจาน จิโป่มไข่ร้อย ร้อยสามสิบบาท
โอ้
โอ้พุ่นน่ะ
ออเดอร์เพิ่น
มันแพ็กไว้ก็มี
แม่นเบิดบ่แม่เป็ดนี่ ออเดอร์บ่นี่
แม่เราเด้อเด้อค่ะ
โอ
อือ้
ไปทางใดล่ะนี่
แกขี่พุ่นแล้วเอาไปพัทยา
อ๋อ
เออ
โอ้โฮพุ่นน่ะ
พัทยาพัทยา
แช่เย็นบ่แนวนี้แพ็กเย็นเนาะ
มึงแม่พี่น้องออเดอร์เรา
ใส่ขี้แล้วก็อัดฟิตเลย
โอ
ใส่คีอัด้
สิส่ง
เพิ่น
ฟิตให้เรียบร้อย
รถเย็นเพราะว่าเมื่อวานนี่มันว่าอาทิตย์ส่งบ่ได้
เออเพิ่นฟรีซไว้
ไปพัทยานะครับเนี่ยออเดอร์เรา
ฟรีซแล้วก็ส่ง ออเดอร์มื้อนี้
เอ อนี่แหละครับคันทรงเพิ่นก็สิเฮ็ดจังซี่แหละครับใส่คีอัดฟิตไว้
ส่งพัทยาว่าซั่น อืม
แต่ว่าค่าส่งน่ะมันแพงสองร้อยห้าสิบ
แม่น พูดนะเบิ่งแน่พี่น้อง
อ้อ
เพราะว่ามันต้องเอาใส่รถเย็น
เออ
อืมสองร้อยห้าสิบนี่คือรวมเป็นเป็นโลหนึ่งนี่บ่
ก็ขายนำแน่ข่อยเมื่อยเว้านำ
รวมค่าส่งเจ้าขึ้นจังไดก็จะว่า
ค่าส่งนี่ร้อยตัวนี่ก็สองร้อยห้าสิบ
เดี๋ยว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 
ร้อยตัว สองร้อยห้าสิบบาท
เอาพี่น้องตอนนี้ราคามันร้อยต่อร้อยเท่าไหร่นะครับ
ร้อยสามสิบ
ร้อยต่อร้อยสามสิบ
ปกติราคาปกติ
ครับ
อืม
ราคาส่งต่างจังหวัด
อืม ครับ
อืม
มาในค่าส่งในบ้าน
แต่ว่า ค่าส่งน่ะมันสองร้อยห้าสิบบาท
อ๋อค่าส่ง
เจ้าเอาถุงหนึ่งนี่ก็สองร้อยห้าสิบบาท
โอ
เออ้
รวมค่าส่งแล้ว
เจ้าเอาสามถุงนี่แบบนี้เนี่ยก็สองร้อยห้าสิบบาท
โอ
โอ้
คือ้เก่าเพียงแต่ว่า
คือเก่ามันแพงอยู่ค่าส่ง
ออเดอร์หนึ่งนี่มันจะค่าส่งเขาเนี่ยมันสองร้อยห้าสิบโลด
เขาคิดเขาคิด
แม่นครับ
เที่ยวละสองร้อยห้า
อื
แม่น
สิบบาท
มเอาถุงเดียวกับสองร้อยสองร้อยห้าสิบนี่คือได้จิโป่มโลหนึ่งนำ
แนวนั้น
แม่นบ่
บ่ได้ร้อยเดียวนี่
เออบ่แม่นโลเว้าผิดโอ้ยร้อยโต
โอ้
เออ
ได้ร้อยตัวส้องร้อยห้าสิบ
โอ แต่ว่าค่าส่งอยู่สองร้อยห้าสิบ
แบบค่ารถค่ารถตู้โลดนะ
ครับ
เออ
คันสั่นก็คือเพื่อความไอ้อิหยังก่อนคุ้มค่าก็คือเขาต้องสั่งหลายๆเนาะ
แม่น
เพราะว่าต่อเที่ยวนะพี่น้อง
อืม
แม่นต่อเที่ยวโลด
อืม
เพราะว่ามันต้องฝากรถเย็นไป
อืม
โอเคครับผมนี่ล่ะคือเราว่านี่ล่ะ
แบบรถตู้อะไรรถตู้นั่นไปคนเดียวนี่ก็ เจ็ดร้อยเอาเข้าไปสามกระสอบก็เจ็ดร้อยคือเก่ากับคน
อื
เออ
มแม่น
แบบนั่นล่ะ
คันเอาไป
มันสิเป็น
โทร
ต่อไปมัน
เที่ยว
มาสั่งเราได้เด้อถามโทรมาถามเราเบิ่งได้เบอร์หยังแน่ก็ไม่เพจเบอร์หยังก่อน
คุ้มเนาะ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่ สี่เจ็ดสาม สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งเนาะบ่ทันเปลี่ยนเบอ่ร์เด้อพี่น้องเด้อ
แม น
อืม
จื้อได้กว่าเบอร์เจ้าของอีก
เออ เออ
ว้าย
เบอร์เจ้าของยังจื้อบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อเบอร์แม่ค้าที่โปมจื้อได้เซ้ยนี่แหละครับโทรมาถามเราเบิ่งราคามันก็ขึ้นขึ้นลงๆเนาะครับเนาะ
ก็จื่อเบอร์แม่ค้าได้ดีคัก เออ
จ้า
ครับ
แต่ว่าใส่สุด
แต่ว่าช่วงนี้ ร้อยต่อร้อยสามสิบบาท
งาม
รวมค่าส่งงามๆใส่คีอัดฟิตให้เรียบร้อย
ช่วงนี้มันก็สิยังแซ่บ
อืม
ยังแซ่บมีไข่เหรอเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวเหย้าบ่ตอนนี้
นี่แบบโตเหย้านำเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวเหย้าแต่ยัง
โตเหย้านี่ขายจังไหนล่ะพี่
ตัวเหย้าโลละสองร้อย
โอ้
โอ้ตัวเหย้าขายเป็นโล
โตเหย้าขายเป็นโล
เออ
โลละสองร้อย
ตัวเหย้าตัวเหย้า
เฉพาะโตเหย้าครับมันบ่ทันได้ตัด
ร้านน้องอ้อย
อ่า
ตลาดลานดอกจานมื้อนี้
จิโป่มค่ะจิโป่มยังมีหลาย
เด็กไทยแล้ว
จิโป่ง
คือเราได้
มาไทย
จิโป่มยังมายังมีหลายๆอยู่จิโป่มไข่ๆร้านน้องอ้อยร้อยต่อร้อยสามสิบเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นค่ะมีโตไข่
เออ เออ มีแต่ตัวไข่
ส่งได้ด้วยค่ะมีบริการส่งทั่วประเทศ
ๆมีบริการส่ง
แม่น
โอ้ เบอร์โทรเนาะ
เอาเบอร์โทรไว้ค่ะ ศูนย์หกสอง แปดหนึ่งหก ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด เบอร์แม่ค้าเด้อจ้า สั่งเข้ามาได้
ครับ ครับ
แบบใส่แบบสดมีเบิดค่ะ
ครับ สนใจก็ขึ้นเบอร์โทรทางหน้าจอให้แล้วก็โทรสั่งได้ครับ
ค่ะ โทรสั่งมาได้
ร้านแม่อ้อย
เราส่งให้ได้
ตลาดลานดอกจานเราครับ
เกี่ยวข้าว
อ๋อ แต่ว่าก็มาบ่ค่อยหลายเพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะ
เขาไปเอาบุญบ้านใดหมู่บ้าน
ทางฝั่งพู้น เพิ่นเกี่ยวข้าวเลยบ่มีคนหา
เอาไปเอาบุญบ้านไหน
ก็มาน้อย
สั่งไง
โอ้อยู่อัน
อันนี้ก็ร้อยต่อร้อยสามสิบ
แห่อำเภอโพธิ์ไทรเลยแหมแห่จากอำเภอโพธิ์ไทรไปบ้านน้ำมนต์เป็นสิบกิโลตอนนี้ตนสร้างครับย่างจากอำเภอโพธิ์ไทรไป ไปบ้านนี่หยังล่ะ
เอ้า แม่นหยังน้อทางพู้นเจิบกัน โอ๊ยเนาะ อืม
ไปใส่ จะเอาหยังมาใส่ ไป เพิ่นเอากะละมัง
โอ้ คน คนทางไกลมาซื้อ
ว่างสิบ่ เจ้าเอาไปใส่ตอนนั้น
มันยังเช้าอยู่แม่ค้าบ่ทันมา แต่อิหยังคือมีพัดลมวางอิหยังอยู่นี่ อือ เออ บ่ทันมีไผมาปานใด แม่เป้งว่าซั้น แม่เป้งคั่วแล้วเนาะ คั่วทรงเครื่องอย่างดีแม่นบ่นี่ จานละห้าสิบบาทเนาะแม่
จานละร้อย
จานละร้อย โอ้ย ทางนี้ผมก็เว้าบ้าโพด มันจานบักใหญ่หนึ่งแต่ก็ว่าอยู่ พู้นน่ะ โอ้ หยุมบักใหญ่หยุมละร้อย เพิ่นใส่จานให้ แม่เป้งว่าซั้น ยามนี้มันอยากหายากแหน่ก็สิแพงแหน่อยู่ครับ จักหน่อยก็ไข่มดแดงมาบ่อึดดอก คันอยากของป่าของหยังมาเลยครับ ตลาดลานดอกจานว่าซั้น หน้าเทศบาลเขมราฐนี่ล่ะครับ หมากกะบกก็ถุงละห้าสิบบาท โอ้ เห็ดกำปึดเอาไปซุป ยังอ่อนแหน่อยู่ซั้น เห็ดกำปึดว่าซั้น ด้วงมะพร้าวว่าซั้น มันคือใส่น้ำบ่ให้มันจั่งใด จิโป่ม จิโป่ม จิหล่อ ร้อยต่อร้อยสามสิบ บักหอยเรือ ป๊าด อันนี้ตั๊กแตนโมง แม่นบ่ ตั๊กแตนโมง โอ้ ดอกแดกดอกแดกอยู่เลย
พ่อใหญ่อ้วนไปใส่ละพ่อใหญ่อ้วน
เด้ย่างนำก้นอยู่ แนวนี้เพิ่นเลี้ยงเอาเดะเนาะนี่เนาะ หรือจั่งใด
แม่นจ้า
โอ้ เพิ่นเลี้ยงเอา
กาแฟเลี้ยง
ตั๊กแตนเลี้ยง ถุงจักบาทล่ะแม่
ถุงละเจ็ดสิบบาท โลละสามร้อยห้าสิบหอยอยู่นั่น
อ๋อ อันนี้เป็นโล
เออ
โลละสามร้อยห้าสิบ
ฝนตกสิกล้ามาบ่
อืม เป็นถุงแนวนี้ก็เจ็ดสิบบาท จิโป่มก็มี
มาบริการ
อ๋อ
ตั๊กแตนใครอยู่
<laughs> ปลาโหลดแห้ง หมากบก หมากหอยเดื่อ หนังเค็ม อ๋อ หมูป่า อิหยังน้อเนาะ กบ โอ้กบกบ เอ้า ไปเฮากับเฮ็ดหยังน้อ สายยุ่มสายยั่วเฮ็ดหยังน้อยาย <laughs> เอ้ยว่าแต่สิบ่มาแต่เช้ามาแต่เช้าอยู่เนาะ เออ มาอยากได้ก็ได้มาทัก ไม่ นั่นเล่านั่นล่ะ แม่ค้าลานดอกจานเฮาบ่นี่ เพิ่นก็ยังมาบ่ทันหลายอยู่อั่นแม่ค้ายัง นะ จิโป่มจิรอนี่ก็ราคาอยู่ หนึ่งร้อยต่อร้อยสามสิบบาท เพราะว่าคนหาบ่ค่อยมีเพิ่นเกี่ยวข้าว ขนาดคนหาบ่ค่อยมีนี่เพิ่นยัง มาบักหลายอยู่ มาทางสุดตลาดทางจะเข้าห้องน้ำจะมี ปลาโขงว่าซั่นแจ๋วแหวว อาหารป่าตามฤดูกาล แม่ค้ายังมาบ่ทันอันนั้นปานใดเพราะว่ายังเช้าอยู่
บักใหญ่เลยครับเด้อบักหอยเดื่อ
เลือกเอาเลย
โลละร้อยสามสิบบาทเลือกได้ ร้านดอกจานบ้านเฮาครับผม
เอาดูดูบนว่าคอยตามเจ้ามาได้บนว่าโอ้ก็ดีแท้
เอ่อ เพิ่นเห็นในเฟซในหยังเพิ่นก็มาตามน่ะ
เออ เฟซ
อืม
เห็นในเฟซ
ตรงแนวพี่น้องคุณนะโอ้ใหญ่ๆเลยนะครับเด้อมันไกลแล้วตอนนี้ ร้อยต่อร้อยเท่าไหร่นะครับ
ร้อยสามสิบ
ร้อยต่อร้อยสามสิบเด้อครับเด้อ
กบจะค่ะมีหมูปลา กระแตนจะเจ็ดสิบบาท
บ่ได้มีแต่จิโป่มเด้อ
ปลานก
ร้านดอกจานบ้านเฮา
ไม้ละมัดละ แปดสิบบาท แบบฟรีซลวกลวกแล้วไปฟรีซไว้ครับ
จ้าจ้า
ถุงละร้อยยี่สิบบาท
มือมันบ่ได้ขายอ่ะ
มื้อนี้มื้อนี้เด้อวันจันทร์คันมามื้อนี้ได้ร้อยยี่สิบบาท ครับ แม่เพิ่นก็กำลังใส่ขี้ไปนำอยู่
จ้าใส่ไปน้ำ
เออ
ลืมเนี่ย
ฮะ
ลืมไว้อยู่ข้างล่าง
โอ้ยทางล่างก็มีเนาะพุ่นบ่แม่นน้อยๆเด้อหลายเติบอยู่ ร้านก็ยังว่างอยู่แม่ค้ากำลังเดินทางมาเพิ่นมาบ่ทันฮอด ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่หกโมงกว่าๆแต่พี่น้องเราก็มาเที่ยวกำลัง ลงรถมาก็มาแวะซื้อกันอยู่
ยังแบบพี่ป่ะ
หมากกะบกเนาะ
ต่อต่อต่อ
หมากกะบกลูกต่อ
โลหนึ่งโลหนึ่ง ไปไกลได้ บ่บูดบ่เน่า ถุงหนึ่งบ่จ้า สามร้อยห้าสิบบาท โอ้ยอันเจ้าแบ่งกินแล้วก็ข้าวซองฟีดไว้พอ กรุงเทพก็ ตัวนี้ร้อยเช้ามันบ่พอกิน
ลูกต่อเพิ่นปิดแข็งมาเลยเนาะ
อันนี้แข็งๆนี่ไปมันก็จังละลายแล้วก็งามขาวคุณพูน ที่สามร้อยห้าสิบ โลหนึ่งโลหนึ่ง ไหนไหน อืม ไหน เต็มโลนะมาสิใส่ให้ ได้เบิ่ง
อืม บ่แน่ใจเพิ่นชั่งให้เบิ่งเลยเนาะ เออ ครับ อืม โลละสามร้อยห้าสิบ
งามค่ะต่อคุ้มบนร้อยเศร้าจ้ะ
อืม
หนูเฮ็ดอันสามถุงนี่มันสิได้โลหนึ่งไง
อืม
แล้วหนูเฮ็ดให้ บ่ได้จ้ะมันดุ มันดุ
อือฮึ
บ่บ่ให้ลาได้ลามันก่อน
อืม
<laughs>
อืม
เอาพุ่นละโลเนาะ
บ่เพิ่นบ่น้ำเพิ่นหรอกเพิ่นต้องสิเอาบ่เอาแต่ว่าข้อยสิเอาอยู่ดอก
เตรียมใจเอาถุงหน่อย นี่เด้ถุงใหญ่ค่ะโลนึง
บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ย ฝนก็ครึ้มมา หอยตายหอยปัง
หอยเดือค่ะใหม่ๆ
บักหอยเดื่อโลเท่าไหร่นี่ครับ
ไอ้โลร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบโอ้พุ่นน่ะมันไตอยู่เนี่ยดึงบ่ออกเลย
ร้อยสี่สิบ
ขาย
โอ้
เนาะครับเนาะ
ค่ะแมน
อือฮึ
โลละร้อยสี่สิบบาทใหม่ๆเลยครับผม
ใหม่ๆค่ะ
โอ้ย ไก่เต็มกะตา
นี่บักหอยปังก็มีหอยขีกระต่ายก็มี
ร้อยสี่สิบโอ้ยบักหอยเดื่อ หอยเดื่อ โอ้ย บ่แม่นบักหอยตาย
หอยขีกระต่าย
หอยกระต่ายจ้าใหม่ๆคือกัน
หอยปังเนี่ยเห็น
โลเท่าไหร่เลยครับหอยปัง
โลละร้อยค่ะ
ร้อยหนึ่งจ้ะ
หอยปังร้อยหนึ่ง
หอยปังกับหอยโข่งมันคนละอันบ่
คนละอันเลยอันนี้
นี่นี่ค่ะหอยโข่ง
นี่
เอ้า
หอยโข่งจะมันมันหน่วยหน่อยหน่วยไง
อันนี้คือว่าขี่กระต่าย
น้อยน้อย
หอย
คือกันบ่
โอ้น้อยน้อยก็เลย
หอย
นี่นี่หอย
เลยเอิ้นบักหอยกระต่าย
หอยตายกับหอยโข่งอันเดียว
อันเดียวกัน
เออ
มันสีอ่อน
อืม
บักหอยเชอรี่ก็อีกแบบนึงเนาะ
บางบางบาง บางคนเขาเจ้าเอิ้นหอย
ครับมันเอิ้นบ่คือกันเนาะ
หอยอันกระต่ายหอยนา
มันเอิ้นได้หลายชื่อ
ค่ะ
หอยเชอรี่ก็สิอีกแบบ
หมักไข่เนาะ หมักไข่ก็มี
เอาไปไกล
โอ้ ทางนี้
อืม
จุ่มนับกันสนั่นเลย กิโลไข
เป็น่เศร้าเลย
กิโลไข่ไข่ร้านดอกจานมื้อนี้ ราคาอาจจะขึ้นแหน่จักหน่อยเป็นร้อยต่อร้อยสามสิบบาท กิโลไข่ไข่เลยครับ
เขาแล้วหอบของในบ้านแล้วว่ามันแดดก็หอบขึ้นหมอลำข่อยบ่ได้ไป ว่ามันสิบ่มีคนเต้นคนเล่นหม้องใดก็มีแต่ห้างมันเลย
กำลังนับกัน จิโป่มไข่ๆมื้อนี้
เขาว่าคนเล่นบักคัก
ร้อยต่อร้อยสามสิบ ตลาดลานดอกจาน
เต็มเบิดบ่เดินวัดนี่ อืม หม้องใดเขาก็งดกับเอ้ย
<chuckles> บรรยากาศหน้าด่านมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ